สวัสดีตอนเช้าครับ เช้านี้เราตื่นมากับบรรยากาศริมโขงนะครับ เราพักที่โฮมสเตย์แห่งหนึ่งที่ริมแม่น้ำโขงนะครับ ที่พักจะมีหลังเดียวนะครับสำหรับนักท่องเที่ยว บรรยากาศแบบที่พักนี่ติดริมโขงเลยติดยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ บรรยากาศวิวแบบนี้เลยครับ ติดริมโขงกันแบบนี้เลยทีเดียว นี่คือบ้านพักของเรานะครับ ติดแบบนี้เลยอันนี้เป็นบ้านทรงไทยนะครับ มีอยู่หลังเดียวนะครับ เป็นโฮมสเตย์แล้วก็เป็นร้านอาหารนะเผื่อเพื่อนๆพี่ๆท่านใดสนใจจะมาพักนะต้องจองล่วงหน้าอาจจะแบบสนุกสนานนิดนึงนะการนอนตอนกลางคืนนะครับ เพราะว่าต้องยอมรับว่าอยู่ริมแม่น้ำเนี่ยแมลงค่อนข้างเยอะนะก็เป็นเรื่องธรรมดา อาจจะไม่สบายเท่าที่บ้าน แต่ก็เป็นที่พักมีห้องแอร์ จุดที่นอนมีที่นอนนะครับ แต่ไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นก็ไม่เป็นไรนะก็อาบได้ บรรยากาศยามเช้าครับ เมฆมากครับ ตรงนั้นจะเป็นที่เราเห็นอยู่ไกลๆตรงนั้นจะเป็นส่วนของร้านอาหารนะครับ ใครจะมาทานอาหารริมแม่น้ำโขงก็มาได้ที่นาวีริมโขงบ้านบุงข้องนะฮะ บ้านบุงข้องอำเภอเขมราฐนะครับ ร้านนาวีริมริมโขงครับบรรยากาศแบบนี้ตื่นเช้ามากับกาแฟคู่ใจนั่งจิบกาแฟคู่ใจนะครับ บรรยากาศชิลๆแบบนี้ติดริมโขงแบบนี้นะฮะราคาไม่แพงครับ ติดต่อมาลองสอบถามมาดูนะครับมีทหารกองทัพเรือมาลาดตระเวนด้วยนะครับ นั่งชิลๆกับกาแฟคู่ใจที่ถูกใจนะ แล้วก็เล่นโทรศัพท์ในวันพักผ่อน ช่วงนี้น้ำเยอะนะครับ ชมได้อย่างเดียว บรรยากาศยามเช้าแบบนี้ต้องกาแฟคู่ใจ เดี๋ยวนี้เรามาชิมข้าวต้มปลาคัง สดๆปลาแม่น้ำโขงนะฮะ
อืม ไม่คาว
เป็นไงบ้าง
ปลาแม่น้ำโขงน้ำไหล
อืม
คือเนื้อเขาจะ
น้ำมันสาดเมื่อวานไม่ได้กิน
เขาเรียกว่าเนื้อจะแข็งแล้วมัน เด้งเด้งแข็งแข็ง ไม่คาวปกติไม่กินนะคะ
อืมเขาปกติเขาบอกว่าข้าวต้มปลาคาว
ปกติจะไม่กิน
เจ้าของร้านนะครับ
หรือว่ามันจะเป็นเพราะน้ำมันไหลตลอด
ค่ะไม่คาว อร่อยมาก อร่อยขอบคุณมากเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อร่อยไหม
อร่อย เป็นคนไม่กินปลานะ แต่อันนี้อร่อย
เขาเป็นคนไม่กินปลาน้ำจืด
อ๋อ กินปลาน้ำโขงได้
อร่อยค่ะ
<laughs>
มีมีน้องๆเขาก็เคยไม่กินปลาอย่างนี้แหละแต่แม่เขาอยากให้กินเขาก็เลยเอา
อร่อย
อืม
ที่หั่นเป็นชิ้นๆอย่างนี้ไปทำข้าวต้มให้กินเขาบอกเดี๋ยวนี้ลูกเขากิน มันคาวมันคาวเขาไม่กิน
<laughs>
ค่ะอ๋อยไม่กินปลาน้ำจืดเพราะรู้สึกมันคาว
อร่อยดิ
อร่อย
บวกกับวิวเลยนะ
มะนาวไหม
ชามมาเริ่มเลย พี่เขาใจดีมากเลยบริการดีมากเลยครับ เราจะเห็นว่าเรือหาปลาอยู่ด้านล่างนี่ นะครับ วิวอย่างนี้เลยนะครับ ร้านอาหารก็สะอาดสะอ้านสบายด้วย นั่งสบายนะ ค่อนข้างจะสบายสะอาด ดูเนื้อปลา อืม เนื้อปลานี่สดจริงๆนะ สดมาก บรรยากาศรอบๆนี้เป็นหมู่บ้านนะครับ ชาวบ้าน ใช้ชีวิตกันตามปกติ นะเราได้มาสัมผัสบรรยากาศแบบนี้ครับมากินปลาแม่น้ำโขง ก็บอกว่าปลาแม่น้ำโขงปะจะแตกต่างจากปลาแม่น้ำยังแม่น้ำชีแม่น้ำมูลนะครับ จะแตกต่างกันมากเพราะปลาแม่น้ำโขงจะเป็นน้ำไหลตลอดทั้งปี ครับปลากินปลาสดๆที่พักมีหลังเดียว ดูครับ ริมโขง บรรยากาศสบายๆครับไม่เร่งรีบ ชิวๆตอนเช้า ที่พักต้องจองนะครับต้องจองล่วงหน้า หลังเดียวเลย ใครที่ชอบกินปลานะครับไม่ผิดหวัง คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนครับ